จ้า
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดทางพุ่นอากาศเย็นบ่น้อน้อ
ครับกำลังเริ่มแล้วครับกำลังเริ่มเย็น
อืมบ้านเฮาก็เย็นๆคือกันหมานบ่ว่างหั่น
ครับ
เสียดายเด้
บ่
ฮะ
บ่ครับ
จ้าเอาบ่เป็นหยังเฮาสู่ต่อเนาะ อืมจังใดก็ได้งวดนี้ฝันหยังต่องวดบ่จ้า
ครับเอาไม่เอาไม่ ฝันอยู่ครับ
ฝันว่าจังใดเว้าสู่ฟังแหน่
ฝัน มีคนเอาปลามาให้ล่ะครับ คนเอาปลามาให้เขาก็ตายแล้วเด้
โอ้ผู้ที่เอามาให้นั่นเสียชีวิตแล้ว
ครับเสียชีวิตไปโดนแล้ว
อืม
เอาเอามาให้ผู้ร้าน เพิ่งเอามาจากบ่อใหม่ๆเลยเพิ่นว่า
จ้า
เอาเปิดเบิ่งมีแต่มีตั้งแต่ อันมันตัวตายหมดแล้ว มีกบกับปลาล่ะครับ
โอ้คือตายทั้งสองเลยแม่นบ่ทั้งกบทั้งปลา
ครับตายครับตายเมื่อถึงถึงสอง อย่างนี้แหละครับ
อืม อืม คนให้อันคนเอามาให้ก็ตายแล้วคือกัน
เป็น ครับตายแล้วเพื่อนครับสูญเสียไปโดนแล้ว
อืม อืมจ้า
เอามาขึ้นจากบ่อมังหันพะนะ
อืม
ขึ้นจากบ่อมาให้เอามาเปิดเบิ้ง เอามาให้ทั้งกบทั้งปลาเพิ่นว่าเอาเปิดเบิ้งมันตายหมดละ
ตายนี่เน่าบ่คือว่าตายซื่อๆ
เออ ตายหมายความว่าบ่เน่าหรอกครับแต่ว่าตายนานแล้ว
อืม จ้าห่วยศูนย์สิบ่มาซะบ่หึ
ผมก็ว่าทั้งสั้นแหละครับ มากอยู่เลขศูนย์
อืม มักศูนย์อยู่แม่นบ่
ครับมากอยู่ครับ
จ้าโอ้ตีเป็นตัวใดล่ะเซียน
อัน มันก็ตายหมดแล้วเนาะ
จ้า
เออผมก็ตีไปเลขศูนย์แล้วครับ กบกับปลากับปลากับเลขแปดบ่ละกบกับเลขเก้า
อืม อืม อันตายก็คือศูนย์เนาะกบก็สิแปดเออกบก็สิเก้าปลาก็สิแปด
ครับ ครับ แมน
ก็สิ
ผมตีเป็นเก้าศูนย์แปดหรือ แปดศูนย์เก้าประมาณนี้แหละครับ
อืมคือเอาศูนย์ไว้กลางว่าเถาะ
ครับเพราะว่ามี คนเอามาให้กับคนตายแล้ว
อืมอุ้ยเลขงามเด้นี่ศูนย์เก้าศูนย์แปดนี่
มักอยู่ครับตัวนี้
มักอยู่เนาะงามอยู่เนาะ
นะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเขาก็เอาลอตเตอรี่มาให้แล้วครับมื้อนี้
อืมสั่งไว้อยู่แม่นบ่
ครับ
เอากันเพิ่นเอามาใส่จั่งใดเอามาส่งจั่งใดกันฝันหยังเว้าสู่ฟังหน่อยเด้อ
ครับผม
จ้ะเอาเฮาไปตามหวยสูตรเฮางวดนี้งวดวันหนึ่งธันวาเฮาวิ่งสี่กับศูนย์เนาะ
ครับวิ่งที่กับศูนย์ครับ
จ้า
เด่นไปที่สี่แหละครับ
เด่นไปที่สี่จ้า
ครับจับคู่เป็นสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่สอง
สี่สอง
สี่หกครับ
สี่หก จ้า
ครับ ตัวเด่นกันเน้นไปที่สี่ศูนย์แหละครับ
อืม ศูนย์นี่มันตรงกับความฝันเนาะ
ครับ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
แต่กลับตัวหนึงก็สิเป็นที่ที่หกครับ
จ้าสี่ศูนย์กับสี่หกเนาะเน้นเนาะ จ้า
ครับ
เน้นบนกันล่างเด้อสูตรนี้เนาะ
ครับ
กันไว้จักหน้อย แต่ว่าเลขฝันกันนี่ล่ะแปดศูนย์เก้าเก้าศูนย์แปดนี่ล่ะ อยู่ประมาณนี้ล่ะ อันนี้เลขฝันตีให้เนาะคันผู้ใดตีได้ตัวใดก็เว้าสู่ฟังแหน่ เนาะจ้า
ครับ
จ้าตัวเลขก็มีประมาณนี้ แต่ได้ยินข่าวว่าสัญจรอีกเด้เซียนเฮา
สัญจรนั่นแหละครับ
อืม
ครับบ่บ่เป็นหยังครับ
ไปตามสูตร
เขา อ่า ไปตามสูตรแล้วครับ
จ้ากับความฝันเนาะจังใดก็ถ้ามีโชคมีหมานจังใดมันก็ถืออยู่แล้วล่ะ พูดถึงว่าเนาะ
ครับแม่นอยู่
ว่าเฮาเฮ็ดสูตรหวยคำนวณ กับความฝันกันพูดผู้ใดตีความฝันจังใดก็เว้าสู่ฟังแน่เนาะเซียนแม่นแต่คลิปมาแน่บ่ได้ตีแม่นๆ
ครับแม่นอยู่ครับแม่น
เพราะว่าเรื่องตีความฝันเฮาก็บ่ปานใดคือกัน จ้า แต่ว่าก็
ครับมักหลายแล้วครับศูนย์เจ็ดไอ้ศูนย์ศูนย์เก้าเหรอครับ
อืม คือ
เพราะมักตัวนี้ตั้งแต่งวดที่ผ่านมาแล้วครับ
ต่องวด ศูนย์เก้าเนี่ย
ครับศูนย์เก้านี่ <laughs> มักหลาย
ตามเด้อเนี่ยบ่แน่เด้
ครับงวดที่แล้วก็
อืม
ซื้อไว้หลายใบอยู่ครับศูนย์เก้าเลยวันนี้เลยเอาไว้อีกครับพอดีมาเจอมักความฝันนี่แหละครับก็เลย
อืม
ไอ้มักหลายครับ
ก็แปลกอยู่เนาะเอาปลามาบอกเอามาขึ้นจากบ่อมาใหม่ๆจังได๋ปลากับกบคือตายเนาะ พูดถึงว่า
ตายหมดแล้วครับผมเปิดเบิ่งตายหมดละ
อืม เพิ่นอาจจะให้ปริศนาก็ได้เนาะ บ่แน่นอน
อาจจะแม่นครับ
จ้ะ
คนเอามาให้ก็เสียหมดแล้วเนาะเสียแล้ว
แม่นเสียชีวิตไปแล้ว
ครับมันก็เป็นที่ศูนย์นะต้องศูนย์หรือศูนย์แปดหรือศูนย์เก้าประมาณนี้แหละครับ
ต้องติดศูนย์ไว้ว่าเถาะเลขต้องติดศูนย์
เออมัน นะ
จ้ะเอาเอาจังใดก็ตามนี้ล่ะ หรือว่าถ้าแม่นเพิ่นเอาฉลากกินแบ่งมาให้กันฝันหยังก็เว้าสู่ฟังเด้อคันได้เสี่ยงเลขเด้อ
ครับผมได้ครับได้
โอเคคันผู้ใดอยากเข้า อ่าทางเพื่อนบ้านก็คือเก่าล่ะเนาะเซียนเนาะ
ครับได้ครับ
เพื่อนบ้านคันผู้ใดมักเพื่อนบ้านก็ตามนั่นล่ะ ตามต่อจังใดก็ได้มีเขามีหลุดคือไทยนี่ล่ะเนาะ
ครับเพื่อกันเหรอครับ
จ้าแต่ว่าเลขวิ่งก็รู้สึกว่าเดินดีตลอดเด้ล่ะ เพื่อนบ้านน่ะ
เลี้ยง วิ่งบ้านเอ้เพื่อนบ้านกับเลี้ยงวิ่งกับเขาอยู่ครับเมื่อหันมันกับไอ้ที่เบียดน้อยยันไปออกสิบ
จ้า นั่นเห็นบ่จ้าอ้าวบ่เป็นหยังสู่ต่อเนาะ ท่านว่ามักเพื่อนบ้านฟังโขงก็ตามนั่น
ครับผมครับ
อันนี้รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องกับความฝันเนาะพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะจ้า
ครับให้เพิ่นตีลงเบิ้งเพื่อเพิ่นตี
จ้า
บ่คือกันครับ
จ้าจ้าโอเคโอเคเอาบ่รบกวนเวลาจังใดก็ทักทายมาคันว่าโค้งสุดท้ายจ้าเฮงๆปังๆรวยๆขอบคุณหลายๆจ้า
ครับสวัสดีครับโชคดีทุกท่านครับ
อ่าสวัสดีจ้า เดี๋ยวสาวบานาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ ทางเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆสู่ฟังเด้อจ้ะ อันนี้เป็นเลขสูตรจ้าหนึ่งธันวาหกเจ็ดวิ่งสี่กับศูนย์บนล่างพี่น้อง จับคู่ให้คือสี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่สองแล้วก็สี่หกเน้นไปที่สี่ศูนย์และสี่หกเด้อจ้ะ เลขความฝันเนาะค่ะ ผู้ใดได้ฟังความฝันที่เพิ่นเว้าเพิ่นฝันว่าคนตายเนาะค่ะเอาปลากับกบมาให้แต่ว่าเป็นปลากับกบที่ตายแล้วพี่น้อง จ้ะเพิ่นเลยตีเป็นแปดศูนย์เก้าแต่ในใจเพิ่นมักศูนย์เก้าเด้อพี่น้อง เพิ่นสั่งสลากกินแบ่งทิ้งไว้แล้วจ้ะ ผู้ใดอยากติดต่อเพิ่นหรืออยากสอบถามหยังก็ศูนย์หกห้า สามหนึ่งสาม หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดได้โดยตรงเลยเด้อจ้ะโทรหาเพิ่นได้ จ้ะ เอาแคปหน้าจอเดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำจ้ะงวดบางหันหลุดพี่น้อง จ้ะเอาบ่เป็นหยังสูงไหมจ้ะ งวดเก่าหลุดค่ะหลุดคักอีหลีจ้ะหลุดฮอดเลขแล่น เอาบ่เป็นหยังสู่ต่อเนาะจ้ะสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดจ้ะ นี่ล่ะค่ะตามนี้เนาะ เอาบาดนี้เห็นแล้วงวดเก่าก็ แคปหน้าจองวดใหม่หรือผู้ใดอยากได้เพื่อนบ้านก็ตามเบอร์โทรเนาะจ้ะศูนย์หกห้า สามหนึ่งสาม หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะเบอร์โทรก็จะประมาณนี้ สามารถติดต่อทางเซียนได้เลยเด้อจ้ะ ถ้าแม่นว่าผู้ใดเนาะค่ะตีความฝันใดที่เพิ่นเว้าสู่ฟังกะเม่นแต่คลิปมาแบ่งปันกันก็ได้จ้ะ ค่ะเป็นแนวทางแต่ว่าถ้าว่ากบกับปลาตายกบตายก็สิบ่ศูนย์เก้านั่นบ่ปลาตายก็สิบ่ศูนย์แปดนั่นบ่จ้ะแต่เพิ่นเอาทั้งปลาทั้งกบมาให้เนี่ยเนี่ยจ้ะ ก็เลยคิดว่า จังใด เนาะค่ะแต่ว่าทั้งเซียนเพิ่นก็มักศูนย์เก้าเนาะค่ะ ติดศูนย์นี่ก็สิตรงกับ เลขกัน คำนวณเพิ่นอยู่เด้จ้ะแต่เพิ่นจับให้แค่สี่ศูนย์ตัวเดียว เนาะจ้ะ เอาค่ะตามนี้เนาะค่ะชอบความฝันก็เอาตามเลขความฝันค่ะแต่ว่าหวยสูตรทางเซียนเพิ่นบ่หลายหางเด้อพี่น้อง จะอยู่ประมาณนี้ล่ะเลขบ่หลายตัวค่ะ เลขงามอยู่พี่น้องงวดนี้สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่สอง สี่หก สี่หกนี่นำมาหลายงวดแล้วพี่น้อง นี่สิลอยออกงวดนี้ซะเนาะเนาะแต่ว่าสัญจรนี่ติพี่น้องเดาทางยาก กะเรียนให้มีสติเด้อจ้ะ กะบ่ได้ฟันธงว่าเลขสิออกล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ดอกแต่ก็เอามาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะคันฟันยังกะเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะกับสูตรหวยคำนวณจ้ะเรียนให้มีสติ ถ้าสูกถ้าหมานถ้ามีดวงแท้ๆซื้อจังใดก็ถือพี่น้องจ้า ค่ะ เอาแคปหน้าจอจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อเปิดค่าการมองเห็นจ้ะ คันมาคลิปนี้ค่ะมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้า เอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปขอบคุญขอบคุณเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆเนาะค่ะขอบคุญขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์เนาะค่ะขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่อยู่เคียงข้าง คลิปนี้ไปแล้วจ้ะเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีจ้า